BigSeller สวัสดีค่ะ8อย่างที่ควรมีก่อนเริ่มขายของออนไลน์แบบมือใหม่นะคะ 1. ชื่อร้านขายของออนไลน์ต้องมีชื่อร้านของตัวเอง ชื่อร้านต้องอ่านง่ายจำง่าย คุ้นหู ค้นหาเจอง่าย ชื่อร้านที่ดีทำให้ลูกค้าจดจำได้ง่าย 2. สินค้าเลือกจากสิ่งที่เราชอบ เวลาขายเราจะสามารถให้ข้อมูลลูกค้าได้อย่างชัดเจน และเราตนเองก็มีความสุขด้วย เพราะเราได้ทำสิ่งที่เรารัก แต่ถ้าเราไม่ได้ชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษ แค่อยากมีร้านค้าของตัวเอง เราอาจต้องสำรวจตลาดว่าสินค้าอะไรกำลังเป็นที่ต้องการ และน่าจะทำกำไรได้ดี 3. เงินทุน เงินที่เราจะนำมาลงทุนในการเริ่มร้านค้าออนไลน์ ไม่ควรจะครอบคลุมแค่ค่าสินค้า แต่ควรรวมค่าใช้จ่ายอื่นที่เราอาจต้องเสีย เช่น ค่าจัดส่ง ค่าแพ็คสินค้า ค่าโฆษณา เป็นต้น 4. ช่องทางการขาย เราจะเปิดร้านค้าออนไลน์อยู่ไหน Shopee Lazada JD Central Facebook IG หรือ Line 5. ช่องทางการชำระเงิน การชำระเงินควรเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้า ยิ่งเยอะยิ่งดี ถ้าขายของแพงรับบัตรเครดิตก็ยิ่งลื่น 6. เข้าใจการยื่นภาษีของร้านค้าออนไลน์ ขายของออนไลน์ยังไงก็ต้องยื่นภาษีเช่นกัน2แบบคือภงด94และภงด90โดยจะต้องยื่นภาษีตามที่กรมสรรพากรกำหนดดังนี้ รอบแรกยื่นภาษีครึ่งปี ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายนของทุกปี รอบที่2ยื่นภาษีปลายปี ช่วงมกราคมถึงมีนาคมของทุกปี 7. เลือกสหกรณ์โลจิสติกส์ ถ้าเราจะเปิดร้านค้าใน Shopee Lazada JD Central เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องโลจิสติกส์แพลตฟอร์มจะมีโลจิสติกส์ที่สหกรณ์ให้เลือก แต่ถ้าเราจะเปิดร้านค้าใน Facebook IG หรือ Line เราก็ต้องเลือกโลจิสติกส์ที่จะร่วมมือล่วงหน้า เพื่อจะได้จัดส่งสินค้าทันทีหลังจากที่ลูกค้าสั่งมา 8. เตรียมอุปกรณ์แพ็คของ อย่างเช่น กรรไกร เทปทราย กล่องสินค้าเป็นต้น อันนี้ก็เพื่อช่วยให้เราแพ็คสินค้าและส่งให้ลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้เราด้วยนะคะ